ครับวันนี้ผมก็ดูที่ แอร์พอร์ต หาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็มา บริเวณที่จอดรถนะครับเห็นได้ว่าที่นี่ต้อง เก็บ ตั๋วนะครับ ในการจอดรถ สิบห้า นาทีฟรีนะครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง เครื่องบินเขา late มานะครับทำให้เราต้องเสียค่านะครับ สิบ สิบ บาท นะครับ หนึ่งชั่วโมง สิบ บาทนะครับ สองชั่วโมง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปนะครับ ก็คือร้อยหนึ่ง ถ้าเกินก็ร้อยเดียว วันคืนละร้อยนะครับ ก็เห็นได้ว่านะครับ เป็นไงบ้างครับ ที่จอดรถ เดี๋ยวเวียนใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง เห็นได้ว่าที่หาดใหญ่นะครับ บริการนะครับ ที่จอดรถเยอะมากนะครับ การใช้บริการสนามบินครับ ครับ ผมถามหน่อยครับ เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ มีที่จอดรถนะครับ ห้างต่างๆ มีที่จอดรถนะครับ แต่ว่าทำไมสนามบินนะครับ ต้องมาเก็บด้วย ต้องให้ประชาชนช่วยดูนะครับว่าเพื่ออะไร นี่ครับ ผมจะเวียนให้ดูนะครับ เยอะแยะครับ เยอะแยะ คือถ้าบางคนไม่เกี่ยวข้องก็ไม่มาสนามบินนะครับ บางคนก็อ้างว่า มีคนมาจอดตั้งไว้แล้วไปทำงานครับ คิดดู พอเชื่อมั่นในที่นี่นะครับ บางคนนะครับ ด้านหลังด้านหน้าผมก็จะมีที่จอดรถแบบค้างคืนนะครับ คืนละหนึ่งร้อยบาท หลังคาไม่มีครับ มีต้นไม้บริเวณข้างหน้าผมนะครับ อันเนี้ยด้านเนี้ย อืม จอดค้างคืนหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณไปทำธุรกิจที่กรุงเทพสิบวันก็ คูณหนึ่งร้อยนะครับ กี่วันก็คูณหนึ่งร้อยไป กำไรเหนาะๆนะครับ นี่คือที่จอดรถนะครับ ผมจะไป นี่คือตั๋วนะครับที่เข้ามานะภายในสิบห้านาทีฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวก็ รีบไปคืนนะครับ สิบห้านาที ผมแค่มาส่งพี่เขานะครับ ที่สัมปทานก็เฉพาะบริเวณนี้นะครับ ที่นี่ครับ สี่เหลี่ยมบล็อกนี้นะครับ สัมปทานสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ สัมปทานบริเวณนี้นะครับ อืมนี่คือสัมปทานนะครับ พอคนเต็มครับเป็นไงฮะคันเต็ม เต็มที่จอดรถแล้วก็รายได้ก็น้อยไปก็เราไปอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เข้ามาเท่าไหร่กินได้หมดนะครับ ตั้งสนามฟุตบอลสนามกอล์ฟ นะครับ ที่จริงมันสัมปทานเฉพาะบริเวณตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมบล็อกใหญ่นี้นะครับ นี่คือสัมปทานนะครับ ครับสนามหญ้าสนามฟุตบอลนะครับ สนามกอล์ฟนะครับ จอดได้หมดแล้วครับก็คือหนึ่ง ถ้าค้างคืนหนึ่งร้อยบาท ห้าชั่วโมงก็ห้าสิบบาทนะครับคิดดู ทุกคนมั่นใจครับจอดรถในที่ สนามบินหาดใหญ่ แล้วไปทำงานจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแย่ตาแปรนะที่จอดรถ ก็ผมเวียนนะครับ ตอนนี้ไม่ถึง นี่สามนาทีนะครับ ยังไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ โอเคแล้วผมจะกลับแล้วนะครับ อย่าลืมครับ อ่าป้อมนี้ก็ต้องแจกคืนครับ ตั๋วคืนไปนะครับแท็กเกอร์ มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ครับฝั่ง ด้านซ้าย อืม ก็ออกมาแล้วนะครับ มาดูครับ ปตทปตทที่สนามบินหาดใหญ่นะครับ ส่วนมากก็ เอ่อจอดมากๆไม่ได้นะครับ ให้ไปจอดข้างในสนามบินนะครับ จอดฝั่งนี้ก็จะมีการบล็อกไว้ครับ ห้ามจอด จำกัดครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ห้ามจอดนานว่ามีแท็กซี่มิเตอร์จะมาจอดเยอะแยะนะครับ จอดเฉพาะหน้าห้องน้ำได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีสวนสัตว์อยู่นะครับ กัน ห้ามเข้าไปจอดนะครับ เพื่ออะไรครับ จอดได้สิบห้านาทีนะครับ แต่ว่าเรามาเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เลยมีอาชีพใหม่ขึ้นมาครับ มาต่อก่อนกับการท่านะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็มีของเอกชนนะครับ เห็นรายได้ของการท่านะเขาเลยทำด้วยนะครับ ก็คือด้านขวามือครับจะมีที่จอดรถนะครับเจ็ดสิบบาทครับค้างคืนเจ็ดสิบบาท แล้วก็จะมีหลายหลายเจ้าที่จะต้อง นะครับ เนี่ยครับ รถฝากรถนะครับ พร้อมส่ง ก็มีเจ้าใหม่ด้วยครับ มาสร้างนะครับนี่คือจอดรถ เจ้าใหม่ทำเลดีมากครับตรง หาดใหญ่ครับ ก็อย่าลืมครับมาทำทำเลธุรกิจใหม่ได้นะครับ ที่จอดรถ ใกล้สนามบินหาดใหญ่